ที่นี่เมือง
เชียงใหม่
เอ๊หอมอะไรนะ
ดอกมะลิ
ดอกมะลิมีมากมายที่
วัดพระธาตุดอยคำ
ที่นี่ศูนย์รวมใจของพี่น้องคือ
หลวงพ่อทันใจ
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ที่วัดพระธาตุดอยคำของอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะครับผู้คนคลาคล่ำ ไปด้วยพลังศรัทธาจากพี่น้องมากันทั่วทุกสารทิศ ที่วัดพระธาตุดอยคำแห่งนี้นะครับเพราะว่าศรัทธาหลวงพ่อทันใจ อย่างรายนี้ท่านมาจากไหนครับ
มาจากนครศรีธรรมราชค่ะ
นะครับที่นั่นก็เป็นเมืองพุทธแล้วก็มีสิ่งซึ่งจะเป็น
มรดกโลก
นั่นนะฮะวัดแล้วนะฮะ
วัดพระมหาธาตุพระบรมมหาธาตุนครศรีธรรมราชค่ะกำลังจะเป็นมรดกโลก
ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แต่ท่านก็ยังศรัทธาหลวงพ่อทันใจที่เชียงใหม่
ใช่ค่ะ
มาเลย
มาเลยค่ะ
<laughs> ที่นี่มาที่นี่ท่านปรารถนาอะไร
เออมาขอพรจริงๆตัวเองไม่ได้เจาะจงว่าอะไรแต่แต่แต่ต้องการมาขอพรมากกว่าค่ะ
อ๋อเนาะ
ใช่ค่ะ
ได้ไหม เชื่อว่าท่านให้ไหม
เชื่อว่าท่านให้เพราะถือว่าคนดีมาจากเมืองพุทธอยู่แล้ว
เออนะ
อ่ามาจากอ่า ปทุมตลาดไทยค่ะ
โอ้
ตลาดไทยแต่อยู่ในเขตปทุมนะคะ
นะ
จังหวัดปทุมแต่ว่าอยู่ใกล้ตลาดไทยนะคะ
อ่า
คลองคลองหนึ่งคลองหลวง
ครับ
จ้ะ
ได้ได้ยินชื่อเสียงหลวงพ่อทันใจยังไงครับที่นี่
ก็โหอยากอยากมานานแล้ว
อ่าอ่า
วันนี้ได้ขึ้นมาเป็นครั้งแรกนะคะ
อืม
ก็ดีใจได้ได้มา พบกับท่านด้วยเพราะว่าเป็น เอฟ ซี มาตั้งแต่สมัยที่ยัง
ขอบคุณมาก
อายุยังน้อยอยู่เลย ตอนนี้ก็คือว่าดีใจค่ะได้มาไหว้ ข้างบนด้วยแล้วก็มาเจอดารารุ่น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 นี้นะคะรุ่นนี้รุ่นคุณแม่นะคะ
เก้าศูนย์
อ่าค่ะไม่เป็นไรก็คือว่าอายุยืนแล้วก็อายุยืนได้มาเห็นแล้วร่างกายแข็งแรงก็ถือว่าคนมีบุญเพราะนั้นก็มาขอพรเนี่ยมีความสุขมากค่ะที่ได้มานะคะทุกคนอยากให้ถ้ามีเวลาว่างถ้านั่นจริงๆก็มานะคะข้างบนนี้จ้ะ
ท่านท่านขออะไรฮะวันนี้
วันนี้เพิ่งขึ้นมาถึง ก็มาเจอท่านก็ดีใจก็เลยมาทักเลยยังไม่ได้ขอเลยค่ะ
เดี๋ยวต้องขอ
ก็มีที่จะขออยู่ จ้ะอยู่ในใจที่จะขออยู่ค่ะ
อ่าและนี่ก็คือพี่น้องนะครับพี่น้องของเราที่มา ร่วมกัน มากราบมาขอพร มานมัสการหลวงพ่อเพื่อให้ได้สิ่งที่เขา ภาคภูมิใจและปรารถนาที่สำคัญก็คือ ดอกมะลินะครับเอาไปบูชา หลวงพ่อ ทำให้ที่นี่นะครับดอกมะลิเต็มไปหมดและสำคัญคือ มะลิวันนี้นะครับ กิโลกรัมละ ห้าพันสองร้อย บาทนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับของวัดพระธาตุดอยคำผมอยู่ที่ตำบลหนองหนองควายอำเภอหางดงเพราะฝั่งนู้นนะก็เป็นตำบลแม่เหียของอำเภอเมืองเชียงใหม่นะอยู่กับคุณบอมแล้วถนนสายนี้นะครับเป็นถนนสายดอกมะลิเมื่อสักครู่เนี่ยผมขึ้นไปบนวัดพระธาตุดอยคำนะครับของข้างบนบนเขาเนี่ยโอ้ผู้คนหลั่งไหลไปไหว้กันเยอะเลยและสิ่งที่ผมสังเกตเห็นก็คือว่า ดอกมะลิพวงมาลัย พี่น้องเอาไปถวายพระกัน นะครับ หลวงพ่อทันใจ โอ้บางคนบอกว่ามีคนเคยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งแล้วบางคนนักธุรกิจไปไหว้ คุณคุณบอมคุณบอมให้ชัด <laughs> คุณบอมทราบใช่ไหมว่า นักธุรกิจเขา ไปไหว้เนี่ยเขาใช้มะลิเหรอครับ
อ่าใช่ครับตอนไหว้กับกับตอนแก้อย่างเงี้ยครับก็จะใช้เป็นส่วนมากแล้วจะเป็นดอกมะลิอะครับ
อ๋อ แล้วเขาประสบความสำเร็จ
อ่าใช่ครับส่วนมากก็ที่ผ่านตั้งแต่ตั้งแต่ต้นแรกมาเนาะอาจ
อ่า
ก็ใช้ดอกมะลิแล้วประสบความสำเร็จกันเยอะอะครับ
อ๋ออ๋อเนาะ
ครับ
เออรวยเลยสิ นักธุรกิจคนนั้นแก้บน
อืมตอนนั้นนี่ไม่ไม่ไม่รู้เลยครับว่าเขา <laughs> รวยหรือยังไงเนาะ
<laughs> แต่จากนั้นเป็นต้นมาปรากฏว่าผู้คนไปไหว้ หลวงพ่อทันใจบนวัดพระธาตุดอยคำนะก็จะเอามะลิกันไป
ครับผมครับผมใช่ครับ
เนาะทำให้ทำให้วันนี้ก็เกิด คนจะขึ้นวัดเนี่ยก็จะมีมะลิมะลิมะลิโอ้โหไม่รู้ว่าร้านไหนต่อร้านไหนหลายสิบร้านน่ะ
อ่าใช่ครับจะมีมีหลายร้านตั้งแต่จนถึงตรงทางขึ้นเลยครับ
เนาะ
ครับผมมีประมาณน่าจะ
โอ้
หกสิบเจ็ดสิบล้านมั้งครับ
หาง่ายเลยมะลิที่นี่นะ
อ่าใช่ครับแถวนี้ก็คือจะเป็นเส้นเส้นดอกมะลิเลยครับ
โอ้โห โอ้ครับ
ไม่ไม่ไม่มีดอกอื่นนะครับ
อ๋อแล้วก็ถ้าใครไปเปิดข้อมูลดูนะครับในโซเชียลมะลิวันนี้ราคาพุ่งปรี๊ด เป็นพืชการเกษตรที่ราคาแพงสุดโลละ ห้าพัน กว่าบาท ห้าพันสองร้อย นะ แล้วในช่วงหน้าแล้งเนี่ย คุณบอยบอกว่าโอ้เออหน้าหนาว
หน้าหนาวครับ
คุณคุณบอมบอกว่ายังไงฮะมะลิไทยไม่มีแล้ว
ครับช่วงนี้ช่วงหน้าหนาวก็จะเป็นมะลิของอินโดนะครับส่วนมากแล้วก็จะเป็นมะลิของนำเข้าหมดเลยแล้วก็
โอ
จะ
้
ราคาค่อนข้างสูงอะครับ
อืมเนาะ
แต่ถ้าแต่ถ้าเป็นมะลิบ้านเราราคาจะไม่ไม่สูงกว่าอย่างนั้นครับ
ครับ
ครับ
ที่ถามถามคุณคุณคุณบอมนะฮะว่ามะลิอินโดกับมะลิไทยเนี่ยมะลิอะไรหอมกว่ากัน
ถ้าถามถึงในเรื่องมะลิส่วนมากแล้วก็จะเป็นมะลิอ่าของไทยเรามากกว่าเพราะว่าจะมีความสดกว่า
อืม เดอ อ่า
แต่ถ้าเป็นมะลิอินโดอาจจะไม่ค่อยสดเท่ากับอ่ามะลิไทยอะครับ
อืมอืม
เพราะว่าอินโดอาจจะใช้เวลาหลายวันเนาะกว่าจะส่งมาถึงมาถึงเชียงใหม่อะครับ
อ่าอ่าอ่า
ครับผม
อ่าเพราะฉะนั้นสังเกตเห็นนะครับว่ามะลิไทยเนี่ยพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมัง <laughs> เรามะลิพุทธถ้ามะลิอินโดดึงดุยดุยดึงดึงดุยดุย มะลิถ้าเรียกภาษาบ้านๆมะลิแขกกับมะลิพุทธนะครับแต่อย่างไรก็ตามจิตใจของคนไทยนั้น
ครับ
ใสสะอาดอยู่แล้วและหอมอยู่แล้วในการที่จะไปบูชาหลวงพ่อทันใจ
ครับผม
นะ
ครับ
ทันใจจริงเปล่าหลวงพ่อทันใจเนี่ย
อ่าทันใจจริงไหมก็ตอนนั้นขึ้นอยู่กับกับแต่แต่ละคนนะครับ
อ่า
ขึ้นอยู่กับอ่าเรียกว่าดวงของแต่ละคนด้วยเนาะ
เนาะ
บางคนก็ได้ไวครับบางคนก็ไม่ได้ก็มีครับขึ้นอยู่กับบุญวาสนาของแต่ละคนด้วยครับ
อ่า เออ
ครับ
ผมไปบนนู้นก็บอกได้รางวัลที่หนึ่งยังมีเลย
มีมีครับผมเหมือนจะงวดที่สองสามงวดที่ผ่านมาเหมือนจะมีมี อ่าคนถูกอยู่อะครับ
อ๋อ
ที่เหมือนบนวัดเขาติดป้ายอยู่อะครับ
โอ้
<laughs> ครับ
ก็สุดยอดครับมาเชียงใหม่ท่านไม่รู้จะไปไหนก็มาขอเอากับหลวงพ่อทันใจที่วัดดอยคำ และอย่าลืมมะลิที่ขายกันอยู่ริมทางข้างทางตรงนี้นะครับอาจจะช่วยท่านได้ นะ
ครับผม
<laughs> จะบอกให้ เชียงใหม่เป็นเมืองที่มีมนต์คนทุกคนอยากมาเชียงใหม่ มาแอวดอยสนุกสุขใจไหว้พระเพลินไปก็คือหลวงพ่อทันใจเราเอาซื้อมะลิ ที่ริมทางไม่เคยอ้างว้างอีนางของเขา มะลิดีที่นี่ไม่เบา มะลิดีที่นี่ไม่เบามันเหมือนใจเราใสสะอาดบาดตา แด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 เอ้าแด แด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 ดำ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 อ่าขอให้เชียงใหม่จง
เจริญ
<laughs> ขอให้ผู้ขายมะลิจง
เจริญ
<laughs> และวัดดอยคำของเราจง
เจริญ
<laughs>
ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ขอบคุณพี่ป้านาอาขอบใจน้องยาการด่าหน้ามน ขอบคุณที่เป็นกันเอง